สารว่าจะมาขอขมาศพได้ไหมได้ผม
มีส้มตำนะคะ
ขอมา แต่ของรางวัลก็ไม่ได้ประวัติ
อันนี้
แต่วันนี้ไม่ได้ประสานแต่กลับมา
ห่อหมกนะ ทำเองเหมือนกันแต่ทำเมื่อวาน
ผมก็ก็ไม่รู้แต่กลัว ครับ
มีกุ้งนะคะ
ถึงญาติบอกว่ามามาไหว้ศพ
กุ้งนึ่งนะ ไม่ได้ย่างนะ
ครับก็รู้สึกผิดหวังอีกเหมือนกันนะครับ
อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ที่ตำเมื่อกี้นะคะ
ให้เราได้รู้ว่าและต้องประสานมาก่อนว่าเขาจะมาแล้วเราก็จะได้เตรียมตัวรอ
อันนี้ปลาหมึกค่ะ เห็นไหมไข่เต็มเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงความรู้สึกก็รู้สึกไปน้อยใจ
ไข่เต็มท้องเลยนะคะ ไข่ทุกตัวนะ
คือไม่ให้ความสำคัญของเราเลย
มีขนมจีนด้วยนะคะ
ทั้งที่เราเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ที่ถูกกระทำจน
มาค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ
เสียชีวิต และก็นอนโรงพยาบาล
เราจะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดปลาหมึกกันนะคะ ใส่กระเทียม พริกสด ตำพริกให้ละเอียดนะ มีรากผักชีด้วยนะคะ ใส่รากผักชีลงไปด้วยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะ พอแล้วนะคะ พริกแหลกแล้ว นะคะ เรามาปรุงรสชาติกันเลยเนาะ ปรุงรสชาติตามใจชอบนะ ใส่น้ำปลานะ น้ำตาลนะคะ ผงชูรส ใส่น้ำตาลเคี่ยวนะ อันนี้เราเราเคี่ยวเองนะคะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ เคี่ยวใส่กับมะขามเปียกนะคะ บีบมะนาว บีบมะนาวลงไปนะคะ ใส่สองลูกนะมะนาวอ่ะ ใส่ต้นผักชีด้วยนะคะ ใส่ผักชีลงไปให้มันหอมๆนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าจะใส่นะคะ มันหอมดี นี่ค่ะ น่าทานไหม น้ำจิ้มราดของเรานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ นะ น้ำจิ้มของเรา ไปค่ะ ไปลวกปลาหมึกเลย จุดแก๊สเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ เราจะมาลวกปลาหมึกกันนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ลวกปลาหมึกกันเลยนะคะ เอาพอสุกนะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวเขาเหนียว พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะน็อกน้ำเย็นกันเลย ปิดแก๊สค่ะ น็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ ให้กรอบๆเด้งๆนะ มีไข่ทุกตัวนะคะ ปลาหมึกเนี่ย เนี่ยค่ะ ไข่ทุกตัวเลย เห็นไหม แช่เขาไว้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็พบกับสบายสไตล์ NJ นะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิ มากินข้าวแลงครับเลิกงานมามื้อนี้เบิ่งครับ ภรรยาเฮ็ดหยังกินนะครับเฮ็ดแนวแซ่บเลิกงานมาเมื่อยๆนะครับเนาะ โอ้มื้อนี้คงสิเป็นตาแซ่บนะครับ โอ้เฮ็ดหลายอย่างนะเบิ่งนี่ครับ กุ้งย่างครับ กุ้งย่างครับอ๋อนี่ห่อหมกครับห่อหมก หมก โอ้ส้มตำครับ เมื่อยครับ กินเผ็ดๆคงสิแซ่บเนาะ ส้มตำครับ ปูปลาร้าบ่ครับ
แม่นแล้ว
โอ้นี่ครับ ที่เด็ดครับของมักผมเลยครับ ปลาหมึกนี่ปลาหมึกไข่ครับเบิ่งครับไข่ปลาหมึกนะครับ เอาคือกินเฮ็ดจังไดครับ
ราดราดน้ำจิ้มราดเลย
อ๋อราดเลยเหรอครับ
เออ
โอ้นี่ครับเบิ่งน้ำจิ้มครับจิ้มซีฟู้ดครับ นี่ขนมจีนเขาก็มีนะครับนี่ขนมจีนครับ กินกับตำส้มนะ โอ้ย น้ำลายแตกแล้วครับ มักเผ็ดเผ็ดหลายก็ใส่หน่อยครับเบิ่งครับผมราดราดทีละโตนะครับ โอ้ แซ่บครับผักครับ ผักก็มีต้นหอมผักชีมี สลัดนะครับเนาะ โอ้เลิกงานมายามแลง ภรรยามื้อนี้ คือแปลกๆครับคือจัดให้ผัวคือคักครับ โอ้กินเผ็ดๆป้องกันโควิดนะครับ เขาว่าแต่บ่ฮู้นะครับ บอกไว้ตามเขา ครับโอ้ผัก ครับผักจิ้มกับตำส้มครับ ไอ้ ผักขาผักขาบ้านเฮา อีสานเอิ้นผักขาครับ บ้านผมเรียกชะอมครับชะอม ชะอม หอมแปรผักกาดนะครับแกมกับตำส้มโอ้โหว้าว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 ปิ่นทองครับยังไม่ได้รับประทานนะครับ มาเลยครับเด้อครับกินข้าวยามแลงครับ มาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จานละครับ เอาจานให้ผมนะครับ